นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ยฉันไปทำอะไรให้คุณ
อือหือ คุณก็มันหนักเหมือนกันนะเนี่ย
ใครใช้คุณมาฉีกเงินฉันเล่นแบบนี้คุณรู้ไหมกว่าฉันจะหาเงินได้แต่ละบาทเนี่ย มันยากเย็นแค่ไหนอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนคุณ อ่ะ จะเอาไม่เอา
เอาสิเงินเยอะขนาดนี้ใครจะไม่เอาแต่ว่า
แต่ว่าอะไร
คุณให้เงินฉันเยอะขนาดนี้ เหมือนคนตบหัวแล้วลูบหลังเลยอะ
นี่คุณ ผมไม่มีเวลามาอธิบายให้คุณฟังหรอกนะ คุณเลือกเอา จะนั่งขอทานอยู่ที่นี่ หรือว่าจะหยิบเงินนี่แล้วไปกับผม หนึ่ง สอง สาม
ไปไปไปเอาสิแต่ว่าเงินนี้คุณให้ฉันแล้วคุณ ห้ามเอาคืนนะ
ไม่หรอก แต่เงินเนี่ยถือว่าผมซื้อคุณไปแล้วนะ หลังจากนี้ไปชีวิตของคุณเนี่ย จะเป็นของผม แล้วคุณก็ต้องเชื่อฟังผมทุกอย่าง โอเคไหม งั้นไปแล้วละ
ไปไหน
เร็ว ไป
สวัสดีค่ะคุณเป่า
หนึ่ง เดี๋ยวเธอเนี่ยช่วยแต่งหน้าทำผมให้ผู้หญิงคนนี้หน่อยนะ
ได้ค่ะคุณเป่า
แต่งให้เหมือนผู้หญิงในรูปคนนี้ให้มากที่สุด
ผู้หญิงในรูปนี้เป็นใครอ่ะทำไมหน้าเหมือนฉันจังเลยอ่ะ
คุณไม่ต้องถามหรอก คุณมีหน้าที่ทำตามคำสั่งของผมก็พอ
ไม่ใช่อ่ะคุณตอบฉันมาก่อนสิว่าคนในรูปคือใครแล้วคุณต้องการอะไรกันแน่คุณบอกฉันมาสิ เอ๊ะ หรือว่า คุณกำลังทำเรื่องไม่ดีอยู่อ่ะ
นี่คุณฟังผมนะ ผมไม่ได้มีหน้าที่มาตอบคำถามของคุณ คุณตกลงกับผมแล้ว ผมบอกให้คุณทำอะไร คุณก็ต้องทำถ้าไม่ทำเนี่ย ก็เอาเงินนี่กลับมา
ไม่
ทำไม่เนี่ย ก็เข้าไปได้ละ
เชิญค่ะ เมมค่ะ อืม เสร็จแล้วค่ะคุณน้อง คุณน้องนี่สวยเหมือนกันนะคะเนี่ย อืม เดี๋ยวเราลงไปหาคุณเป่าดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณเป่า
โห สวยมาก แล้วก็เหมือนมากด้วย เหมือนจริงๆ เธอจำไว้นะ ต่อไปนี้ เธอชื่อจู แล้วก็เป็นคู่หมั้นของผม
ฮะ คู่หมั่น แล้ว ทำไมฉันต้องชื่อจูด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเธอก็รู้เองแหละ แต่ตอนเนี้ย ไปกินข้าวกันก่อน ไป
ค่ะ
นั่งก่อนสิ
ค่ะ
ได้เวลากินข้าวแล้ว เย้ ได้เวลากินข้าวแล้วนะน้องๆ ดูกับข้าว
ใครเหรอคะ
สวยจัง โอ้ยสวยอะสวยมากเลยโอ้ยสีผมสีผมเหมือนของน้องเลย
น้องสาวผมเอง ชื่อแก้ม ตอนเนี้ย สติของเธอไม่ค่อยดี แก้ม กินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมกินยาด้วยนะ
รักชาติ สวยอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
น่าสงสารจังเลยค่ะ หน้าตาก็ออกจะสวย ไม่น่าเป็นแบบนี้เลยนะคะ
แล้วเธออยากรู้ไหม ทำไมน้องสาวผมเนี่ยถึงเป็นแบบนี้
เพราะอะไรเหรอคะ
มีผู้ชายเลวคนหนึ่ง มันมาหักอกน้องสาวผม แล้วก็ไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่น แก้มเสียใจมาก แล้วก็ขาดสติไป จนต้องเป็นแบบนี้ไง
ผู้ชายคนนั้นไม่น่าทำอะไรแบบนี้เลยเนาะ
คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะ ยังไง ผมก็จะแก้แค้นมันแน่นอน
แก้แค้นงั้นเหรอคะ ฉันว่า คุณทำแบบนั้นไม่ดีมั้งคะ ปล่อยให้เวรกรรมเนี่ยมันได้ทำหน้าที่ของมันเถอะนะคะ
ไม่ ผมอยากให้มันเป็นเหมือนน้องสาวของผม
ค่ะ ถ้าคุณทำแล้ว คุณมีความสุข ก็เชิญคุณทำนะคะ
คุณไม่ต้องมาสอนผมหรอก ทำตามที่ผมบอกก็พอแล้วพรุ่งนี้เนี่ย ออกไปกับผมด้วย
ไปไหนล่ะคะ
เดี๋ยวก็รู้ กินข้าวได้ละ
ค่ะ
โอ้ย หนู ของเปิดเลย น่าอร่อยไหมน่าอร่อยไหมกินไหม
อ้าว ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ก็นึกว่าใคร ที่แท้ ก็พี่ชายแฟนเก่านี่เอง
ยังจำได้ด้วยเหรอ ว่าแกเนี่ยเคยทำอะไรกับน้องสาวฉันไว้บ้าง
ไม่เอาสิ เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว จะรื้อฟื้นอีกทำไม วันเนี้ยเราจะมาคุยธุรกิจกันไม่ใช่เหรอ
อ๋อ เกือบลืมไป ก่อนคุยธุรกิจเนี่ย ฉันขอแนะนำคู่หมั้นของฉันให้ก่อนได้ไหม เผื่อวันแต่งงานเนี่ย จะได้เชิญแกไปด้วย
ได้สิ ตามสบาย แล้วไหนล่ะคู่มั่นคุณ
จู
จูเหรอ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อจูนะคะ
จู เป็นไปไม่ได้ จู จู คุณอย่าทิ้งผมไป จู จู จูนี่คุณจริงๆใช่ไหม
นี่ นี่นี่คุณเป็นใครอะปล่อยฉันนะ ฉันรู้จักคุณอะ
ปล่อยคู่มั่นฉันนะเว้ย
คู่มั่นเหรอ่ะนี่จู จูเป็นเมียกูนะเว้ย
เมียกูต่างหาก เมียของมึงเนี่ย มันตายไปตั้งนานแล้วเว้ย
ไม่จริง
ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวกูจะพิสูจน์ให้มึงดูเอง
เฮ้ยมึงทำอะไรวะ หรือว่ามึง คิดจะแก้แค้นแทนน้องสาวมึงวะ
มึงจำได้ด้วยเหรอวะ ว่าทำอะไรกับน้องสาวกูไว้
เออ จำได้ดิวะ แต่กูก็ได้รับผลกรรมแล้วนี่ กูเสียทั้งเมียเสียทั้งลูกแล้วมึงจะให้กูทำยังไงอีก
มึงไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น กูไม่พอใจ ถ้ามึงจะให้กูพอใจนะ มึงก็ทำให้น้องสาวกูกลับมาเป็นเหมือนเดิมสิทำได้ไหม
โหย
กลับ นี่คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะ
คุณต่างหากเป็นบ้าอะไร คุณจ้างฉันมา เพื่อให้ฉันมาล้างแค้นให้กับน้องสาวของคุณที่เสียสติไปงั้นเหรอ
ก็ใช่ไง คุณคิดว่าผมไปเอาขอทานอย่างคุณมาแปลงโฉมเนี่ยแล้วไม่หวังผลประโยชน์อย่างนั้นเหรอ คิดว่าผมทำฟรีอย่างนั้นเหรอ
ฉันยอมรับนะ ตอนแรกที่ฉันเข้ามาเนี่ยเพราะฉันเห็นแก่เงิน แต่ฉันไม่ได้เลวพอที่จะไปแก้แค้นเพื่อคุณหรอกนะ
มันสมควรแล้วที่โดนแบบนี้ โดนแบบนี้แหละถึงจะสะสม
แต่ว่าเขาก็ได้รับกรรมของเขาไปแล้วนี่เมียเขาลูกเขาก็ได้จากเขาไปหมดแล้วอ่ะ คุณไปล้างแค้นเขาแบบนี้ คุณก็ไม่ต่างอะไรจากเขาหรอกนะ
แล้วผมผิดอะไรผมผิดตรงไหน ที่ผมทำไปทุกอย่างก็เพื่อน้องสาวของผม
เพื่อน้องสาว แล้วน้องสาวของคุณต้องการแบบนี้ไหม น้องสาวของคุณจะกลับมาเหมือนเดิมไหม แทนที่คุณจะเอาเวลาไปล้างแค้นเนี่ย คุณเอาเวลามาใส่ใจน้องของคุณไม่ดีกว่าหรอ ถ้าคุณปล่อยวางได้บ้าง ชีวิตของคุณเนี่ย อาจจะมีความสุขมากกว่านี้นะ
นี่คุณทำอะไรอ่ะ
ในกระเป๋ามีเงินแล้วก็กระเป๋าเนี้ยเป็นของคุณฉันคืนให้ และหลังจากนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะสั่งอะไรฉันฉันจะไม่มีวันทำตามที่คุณสั่งแน่นอน
จู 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 อุ้ย
พี่ พี่คนสวยไปไหนอะ
เขาไม่อยู่แล้ว กลับไปที่ที่ของเขาละ
อืม ทำไมพี่ไม่ตามเขากลับมา
จะตามกลับมาทำไมอีก
ก็เพราะว่าพี่กับพี่คนสวยคนนั้นอะเหมาะสมกันไง พี่ไปตามเขากลับมาให้น้องนะพี่คนสวยเอาพี่คนสวยอะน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 ะ
นี่ ไอ้แคนมึงมาทำไมอีก
ใจเย็นก่อน กูแค่จะมาขอโทษแก้ม ที่กูทำให้เขาเป็นแบบนี้ แก้ม พี่ขอโทษนะ พี่รู้ ว่าสิ่งที่พี่ทำ มันเกินกว่าที่แก้มจะให้อภัยพี่ แต่ แก้มจะโกรธจะเกลียดพี่ก็ไม่เป็นไรนะ จะไม่ให้อภัยพี่ ก็ไม่เป็นไร แต่พี่แค่อยากจะขอโทษ กับสิ่งที่พี่ทำลงไป แก้ม พี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แก้มไม่โกรธแก้มยกโทษให้ ไม่เป็นไรนะ
นี่แก้ม แก้มไม่โกรธมันจริงๆเหรอ
แก้มไม่โกรธแก้มให้อภัย
พี่ขอโทษนะ
อย่าเศร้านะอย่าเศร้า อย่าเศร้านะ เออเออนะ <laughs>
จู เฮ้ย จู
นี่ คุณตามฉันมาทำไมคะ
ผมขอโทษ คุณพูดถูกนะ ผมควรที่จะปล่อยวาง ปล่อยให้เวรกรรมเนี่ยทำหน้าที่ของมันเอง แล้วตอนนี้ แคนก็มาขอโทษน้องสาวผมแล้วด้วย
แล้ว น้องสาวของคุณเป็นไงบ้างคะ
เธอไม่โกรธ ไม่เกลียด แล้วก็ให้อภัยแคนด้วย ที่ผมทำไปทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่ความต้องการของน้องสาวผมเลย แต่เป็นเพราะว่า ผมสนองความโกรธของผมเองต่างหาก
ค่ะ ในเมื่อคุณรู้ตัวแล้ว ก็ดีแล้วค่ะ แล้วคุณมาหาฉันมีอะไรหรือเปล่าคะ นอกจากเรื่องนี้
ความจริงแล้ว น้องสาวผมเนี่ยอยากให้คุณกลับไปกับผมด้วย
กลับไปด้วย ในฐานะอะไรคะ ในเมื่อคุณเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการล้างแค้นอะไรแล้วนี่
ที่จริงแล้ว ผมควรรับผิดชอบในสิ่งที่ผมล่วงเกินคุณไป
ถ้าเป็นจูบนั้นน่ะคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะเพราะว่า ฉันได้ลืมมันไปหมดแล้วค่ะ
เออ จู ผมขอโทษนะ แล้วก็ ให้โอกาสผมอีกสักครั้งได้ไหม คุณกลับไปกับผมนะ แล้วต่อจากนี้ไปเนี่ย คุณไม่ต้องเป็นคนที่ฟังผมแล้ว ผมจะเป็นคนที่ฟังคุณเอง นะ
ก็ได้ค่ะ